ตึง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 
สวัสดีค่ะทุกคนเปิดคลิปมาพร้อมกับลูกชิ้นเอ้ยไม่ใช่สิอันนี้ก็คือแป้งปิ้งนะคะ
ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
อ่ะ พูดให้มันดูดีหน่อยได้ปะ ถ้าให้พูดแบบดูดีก็คือขนมดังโง่ค่ะ เป็นขนมของญี่ปุ่น จากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ซนแนะนำเมนูอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดไอจิ ซึ่งเป็นอาหารที่อยู่ในคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นอย่าง Okagean ที่เป็นรุ่นน้องของร้านโคเมดะ คลิปนี้ซนก็เลยจะพาทุกคนมาพับกบ เอ้ย พบกับนี่ร้านนี้เนี่ยมีขนมเยอะแยะไปหมดเลยนะ
เราก็ขยันเล่นจริงๆนะเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งใส พาเฟ่ เค้กชาเขียว คนที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้เนี่ยอาจจะคิดอยู่ว่าต้องเป็นคนแบบใดที่กินของหวาน สองสาม อย่างในเวลาเดียวกัน อย่าเพิ่งเข้าใจซนผิดนะซนไปมาแล้วสองรอบแล้วก็เอามาตัดให้มันเป็นคลิปเดียวค่ะ ของหวานที่ซนกินอยู่ตอนนี้ก็คือเซนไซ เซนไซเนี่ยจะเป็นถั่วแดงต้มผสมโมจิแล้วก็จะมีความหวานของน้ำตาล แต่อันนี้พิเศษตรงที่ว่าเป็นชาเขียวด้วยสำหรับคนที่รู้สึกว่าหวานเกินไปแล้วก็สามารถกินบ๊วยตัดได้นะ ซึ่งซนไม่ค่อยถูกกับบ๊วยเท่าไหร่ <laughs> มันแบบเปรี้ยวแล้วก็เค็มแบบไม่ไหวแล้วก็เลยไม่ได้กินต่อนะ แต่ตัวของเซนไซนี่คือเลิศมากค่ะ แต่ยังมีของหวานอีกอย่างหนึ่งที่ซนอยากให้ทุกคนมาลองที่นี่ นั่นก็คือดังโงะค่ะ แตกต่างจากร้านอื่นตรงไหน เอ้า ก็แตกต่างตรงที่ว่าอันนี้เราย่างเองเลยค่ะ ไม่ได้มีแค่ดังโงะเท่านั้นนะ เรายังสามารถเลือกเป็นไดฟูกุก็ได้ หรือว่าจะเป็นโกเฮโมจิก็ได้ค่ะ ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อจังหวัดไอจิ มีวิธีทำแปะอยู่ที่โต๊ะนะ แต่ถ้าเราอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกเรามาเปิดดูเมนูก็ได้ค่ะ มีรูปอธิบายให้ง่ายๆเลย เราก็จะเอาความเป็นไทยเข้าสู้ค่ะ งัดวิชาปิ้งลูกชิ้น ปิ้งหมูปิ้ง เอามาใช้กับ skill นี้เลย <laughs> ซนสั่งแบบเซตรวมนะ มันจะมีแบบเซตเดี่ยวๆ อย่างเช่นว่าถ้าเราสั่งโชยุอย่างเดียวก็มีแต่โชยุ แต่อันนี้ซนสั่งรวมค่ะ ก็จะมีผงคินาโกะ แล้วก็จะเป็นโชยุ แล้วอันต่อมาก็จะเป็นมิทาราชิ ก็คือน้ำเหมือนแบบว่าเป็นน้ำตาลหวานๆผสมกับโชยุนิดหน่อยค่ะ แล้วอันต่อมาก็จะเป็นอังโกะถั่วแดงนั่นเอง ก่อนอื่นเราก็จะมาเริ่มปิ้งลูกชิ้นกันค่ะ <laughs> ไม่ใช่ปะ เนี่ยชอบเข้าใจผิด มันกลมๆเหมือนกันเนี่ย อันนี้ก็คือแป้งปิ้งนะคะ ดังโงะนะคะ ดูความร้อนแรงของเตาสิคะ มันไม่เท่ากัน ดูสิ มันยากมากเลยนะ คือเราแบบพอเราจะปิ้งตัวนี้ อีกอันนึงก็คือไหม้แล้วอะ แล้วมันไหม้เฉพาะตรงกลางด้วยนะ แล้วเราจะเอามือเข้าไปวางถึงข้างในอะ มันก็จะร้อนมือเราไง ดู เห็นรอยเผาไหม้นั้นไหมคะ ไหม้เกรียม โซนอะกลัวมากเลยนะ เพราะว่าการกินของไหม้ๆมันจะแบบเป็นโรคได้ใช่ไหม แล้วโซนก็ไปถามคนญี่ปุ่นว่าเธอทำไมคนญี่ปุ่นเขาถึงกินอะไรอย่างนี้กันอะ ปิ้งจนไหม้ดำปื้ดเลย แล้วก็ไม่ตัดออกด้วยนะ เขาบอกเนี่ยมันอร่อยตรงนี้แหละ มันจะทำให้ตัวดังโกะหอม โซนก็เข้าไม่ถึงเหมือนกันอะนะ แต่ว่าเขาก็ว่ามาอย่างนี้อะทุกคน แล้วมันจะดูน่ากินมากขึ้นนะคะ ถ้าแบบมันมีความแตกต่างของสีอะ ดูสิคะ ดูน่ากินขึ้นจริงไหม นี่ก็เพิ่งสังเกตนะว่าตรงที่ใส่ซอสอะมันมีรูตรงเนี้ย มันเอาไว้วางช้อนก็ได้หรือว่าเอามาหมุนติ้วๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่โอ้โหความรู้ใหม่ หรือว่าเขาคิดมาแล้วอย่างดีนะเราแล้วเราเป็นแบบผู้ค้นพบ บอกเลยว่าเราต้องแบ่งเป็นสามรสชาติด้วยกันนะคะ เพราะเราซื้อมาสามอัน ส่วนก็จิ้มมั่วซั่วไปหมดแหละ แต่ว่าอย่างน้อยๆที่เป็นโชยุก็ต้องไม้นึงแล้วล่ะ อันนี้ซนสั่งแบบว่าเป็นท็อปปิ้งสามอย่างนะคะ เราสามารถสั่งอย่างเดียวก็ได้เนอะจะเอาแต่โชยุก็โชยุอย่างเดียวทั้งหมดเลยก็ได้ หรือว่าจะเอาแต่ถั่วแดงก็ถั่วแดงทั้งหมดเลยก็ได้ แล้วราคามันก็จะถูกกว่านะ แต่ถ้าเราสั่งแบบสามอย่างแบบที่ซนสั่งมาให้ดูเนี่ย อันนี้ก็จะราคาแพงขึ้นมาอีกหน่อยนึงค่ะ แต่แดนเสร็จแล้วค่ะ เป็นไง ดูน่ากินขึ้นไหมคะ อันเนี้ยเราจะกินก่อนนะ ลูกบนสองลูกบนข้างนั้นนะ เพราะว่ามันดูไหม้แล้วอะแต่สองลูกล่างที่อยู่เนี่ยรู้สึกว่ายังไม่ไหม้เดี๋ยวเราค่อยเอามาปิ้งกันต่อนะ ปกติซนก็จะไม่ค่อยได้กินดังโงะอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันมีแต่แป้งใช่ไหม คือถ้าเกิดว่ามันมีรสชาติอะซนก็จะกินง่ายขึ้นหน่อย และดูนี่มีต้องสามไม้ที่เราต้องรับผิดชอบเพราะเรามาคนเดียวแบบเหงาๆนะ ปกติกินไม้เดียวก็เกินพอแล้วนะ แต่ถ้าสั่งมาไม้เดียวมันแบบเหงาไง วางไว้อยู่ปิ้งอยู่อันเดียว <laughs> เราต้องให้มันดูแบบครบสูตรสวยๆอ่ะเราก็จัดไปแล้วเราก็กินมันเข้าไปค่ะ ดังโงะที่นี่ก็มีความนิ่มหนุบหนับสู้ฟันดีค่ะ แบบว่าสดใหม่อ่ะ รู้สึกว่ามันไม่ใช่ของค้างเนอะถ้าบางอันอ่ะมันจะรู้สึกว่าแบบแข็งๆอย่างนี้ใช่ไหม ส่วนอันเนี้ยดีเลยค่ะ แล้วก็ยังสนุกด้วยนะได้ทำเองแล้วก็แบบเอออยากจะจิ้มอะไรก็จิ้มไปแต่งรสชาติได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ ร้านคาเคอังร้านนี้เนี่ยเปิดมานานมากแล้วนะคะ มีตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ว่าซนเพิ่งมารู้เนี่ยก็แอบแบบว่าสะเทือนใจเบาๆนะว่าฉันก็อยู่ไอจิมาต้อง ห้าหก ปีแล้วนะทำไมฉันถึงไม่รู้มาก่อน ทั้งๆที่มีกิมมิคที่น่าสนใจแบบปิ้งดังโงะด้วยตัวเอง แล้วก็อาหารขึ้นชื่อต่างๆ ก็มารวมอยู่ที่ร้านนี้ทั้งอร่อยทั้งดีเลิศ ปัจจุบันก็มีหลายสาขานะคะ ในจังหวัดไอจิและจังหวัดอื่นๆก็มีเหมือนกันส่วนว่าถูกใจนักท่องเที่ยวและคนต่างชาติแน่นอนค่ะ เพราะว่าไม่ได้แค่มานั่งกินอย่างเดียวแต่เรายังได้ลงมือทำเหมือนได้รับรู้วัฒนธรรมของเขาไปในตัวด้วย เอาล่ะ ของกินน่ารักน่ารักที่น่าสนใจมีอยู่เยอะมากมายในจังหวัดไอจิ ฝากกดไลค์และเป็นกำลังใจให้เซินกันด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มาตาเนะบาย